วันนี้พี่หมอจะมาสอนเทคนิคในการใช้แปรงสีฟันไฟฟ้า แปรงอย่างไรให้เหงือกไม่ร่นกันครับ ก่อนรับฟังสาระดีๆ ฝากติดตามช่องหมอโชคผ่านช่องทาง YouTube นะครับ ฝากกด Subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์ในช่องทาง Facebook รากฟันเทียมโดยหมอโชคด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับพี่หมอโชคอีกครั้งนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องทันตกรรมนะเพราะว่าความรู้ดีๆไม่ควรอยู่ในแค่ห้องทำฟันนะครับ จากคลิปที่ผ่านๆมานะครับ ก็มีกระแสตอบรับที่ดีมากเกี่ยวกับแปรงสีฟันไฟฟ้านี่นะครับ ที่พี่หมอ เล่าให้ฟังว่าแปรงสีฟันไฟฟ้าเนี่ยดียังไงความเป็นมาเป็นอย่างไร วันนี้เนี่ยคือมีความสงสัยก็มีคน inbox มาถามพี่หมอว่าอ้าวพี่หมอครับ คือแปรงสีฟันไฟฟ้าตอนนี้ในท้องตลาดเนี่ยมีเยอะแยะมากมาย พี่หมอก็ไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่ายี่ห้อไหนดี อันนี้คือด้วยจรรยาบรรณของทันตแพทย์เนี่ยพี่หมอคงไม่สามารถบอกได้ว่ายี่ห้อไหนดีมากกว่ายี่ห้อไหนอย่างไร แต่สิ่งที่พี่หมออยากบอกคือจะเป็นหลักคิดในการว่าเลือกแปรงสีฟันไฟฟ้าเป็นอย่างไรนะครับแปรงสีฟันไฟฟ้าที่พี่หมอจะแนะนำก็คือว่าแรงหมุนไม่ว่าจะเป็นแบบปัดขยับหรือเป็นแบบหัวหมุนเนี่ยมี2แบบที่พี่หมอแนะนำนะครับก็คือมีแรงสั่นที่พอสมควรนะครับและสิ่งที่พี่หมออยากจะให้มีเพิ่มอีกนิดนึงก็คือว่าเขาเรียกว่าแปรงสีฟันไฟฟ้าเนี่ยเวลาแปรงมันขยับแทนเราอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่จะปัญหาอย่างหนึ่งคือเราจับอย่างเงี้ย แล้วเรากดลงไปคือแรงกดที่มากเกินไปนั่นเองพอแรงกดที่มากเกินไปเมื่อเราแปรงฟันด้วยแปรงสีฟันไฟฟ้านานๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะทำให้เหงือกร่นเพราะว่าถ้าอะไรที่ ขัดด้วยแถมยังออกแรงกดเข้าไปอีกเยอะเกินไปเนี่ยก็มีโอกาสทำให้เหงือกร่นเพราะฉะนั้นรุ่นที่พี่หมอจะแนะนำก็คือจะเป็นรุ่นที่มีเซ็นเซอร์เตือนว่าถ้าเรากดมากเกินไปอย่างรุ่นนี้นะครับสมมุติเราเปิดที่จะแปรงใช่ไหมครับ ถ้าเราแปรงเขาแรงเกินไปนี่ไฟแดงขึ้นเลยอันนี้ในกล้องเล็กก็จะเห็นเนาะไฟแดงก็จะขึ้นเลยถ้ามีแรงกดมากเกินไปก็จะเตือน นะครับอีกรุ่นหนึ่งนะครับเหมือนกันนี้เป็นแบบหัวปัดเป็นแบบอัลตราโซนิกหัวปรับหัวขยับปัดนะครับเนี่ยเวลากดปุ๊บเนี่ยมันจะมีไฟตรงนี้เตือนเนี่ยให้ดูเห็นไหมครับเห็นสีส้มๆไหม เนาะตรงนี้มันเตือนว่ามันแรงเกินไปแล้วลักษณะการสั่นมันก็จะแบบมีการ choking คือแบบขยับจังหวะการสั่นมันจะไม่เหมือนเดิมอันนี้ก็คือเป็นสัญญาณเตือนเพราะฉะนั้นหลักการในการเลือกแปรงง่ายๆคือแปรงสีฟันไฟฟ้าที่หมอจะแนะนำก็คือถ้าเป็นไปได้เนี่ย เราควรเลือกแปรงสีฟันไฟฟ้าที่มีเซ็นเซอร์ในการบอกแรงกดของเราเนี่ยว่ามันมากเกินไปไหมนะครับเพราะแปรงสีฟันไฟฟ้าเนี่ยเขาหมุนให้เราอยู่แล้วหมุนขยับปัดให้เราอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยทำความสะอาดดีอยู่แล้วถ้าเรายิ่งใส่แรงลงไปอีกจะมีโอกาสทำให้เหงือกร่นเพราะเราไม่ได้อยากให้ฟันเราสะอาดแต่เหงือกร่นถูกไหมครับสิ่งที่เราต้องการคือ เอาแค่คราบที่ฟันที่มันเป็นฟิล์มบางๆปัดเบาๆก็ออกแล้วแต่ว่าต้องปัดให้ถูกบางทีแปรงสีฟันไฟฟ้าก็ช่วยทำให้บางทีเราข้อมือเจ็บหรือว่าบางทีเราอาจจะอยากได้ความรวดเร็วกับข้อมือเรานิดนึงก็ถือว่าช่วยกันเพราะฉะนั้นพี่หมอเนี่ยคิดว่าแปรงสีฟันไฟฟ้าเนี่ยเป็นตัวช่วยเพียงแต่ว่าต้องใช้อย่างให้ไม่เกิดโทษก็คืออย่าออกแรงกดมากเกินไปรุ่นที่มีเซ็นเซอร์เนี่ยก็จะดีมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่ได้ซื้อก็แนะนำว่าเลือกรุ่นที่มีเซ็นเซอร์เนี่ยก็จะดีขึ้นมานิดนึงแต่ในท้องตลาดทุกวันนี้ที่พี่หมอเห็น จะเป็นรุ่นประมาณนี้นะครับถามว่าดีไหมตอบว่าดีเหมือนกันแรงสั่นเหมือนกันแต่เขาไม่มีเซ็นเซอร์ ทีนี้พี่หมอก็คิดอยู่นานเลยว่าจะพูดเรื่องนี้ดีไหมแต่ว่าเป็นประโยชน์กับคนที่ได้ใช้เพราะว่าพี่หมอคิดว่าไอ้รุ่นพวกที่มีเซ็นเซอร์เนี่ยมันแพงกว่ารุ่นที่ไม่มีเซ็นเซอร์แน่นอนและรุ่นที่ไม่มีเซ็นเซอร์มันเยอะมากในท้องตลาดเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าจะทำยังไงจะบอกคนทั่วไปว่าต่อให้ไม่มีเซ็นเซอร์เราก็ใช้แปรงสีฟันไฟฟ้าแล้วเหงือกไม่ร่นได้ คลิปนี้จะมีคำตอบครับเพราะฉะนั้น หลักการนะครับถ้าเราจับด้วยแรงเต็มมืออย่างนี้ แรงมันจะเยอะเวลาเราจับปัด แรงมันปัดให้เราแล้วเราจับเต็มมือเราก็จะกดไปอีกถูกไหมครับแรงมันก็จะเยอะเกินเพราะฉะนั้น มันจะทำให้ง่ายต่อการที่แรงมันเยอะเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นพี่หมอมีแปรงหลายรุ่นก็จะได้ลองและใช้จริงๆเพราะฉะนั้นเวลาพี่หมอแปรงด้วยแปรงเนี้ยสมมติถ้าพี่หมอจะจับอย่างนี้เราแปรงปุ๊บเราจะรู้เลยว่ามันแรงเกินไปไฟมันจะขึ้นนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยแรงเกินไปเพราะฉะนั้นพี่หมอจะมาสอนว่าถ้าใช้แปรงสีฟันไฟฟ้าแบบไม่มีเซ็นเซอร์เนี่ยควรจับยังไงให้แรงมันไม่มากเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จะมีคำตอบโดยปกติเนี่ยคนเราจะจับแปรงสีฟันไฟฟ้าแบบนี้ก็คือด้ามมันใหญ่เนาะจับแบบเต็มไม้เต็มมือ จะทำให้ง่ายต่อการที่มันแบบคือจับกำเต็ม ออกกดนิดเดียวก็คือแรงเกินแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้พี่หมอจะสอนการจับสำหรับทุกคนทั่วไปนะครับคนส่วนใหญ่แนะนำให้จับแปรงสีฟันไฟฟ้าอาจจะใช้2นิ้วหรือ3นิ้วแค่นี้ นะครับแล้วกดแล้วแปรงเหมือนปกติพูดง่ายคือเอาแค่นี้แค่วางลงไป เราใช้มือจับงี้นะครับแล้วก็แปรง นะครับอีกข้างนึงแล้วก็ใช้แค่นิ้ว วางแปรงให้ถูกต้องแล้วแปรงเขาจะสั่นเอง นะครับ แค่นี้เองแรงก็จะไม่มากเกินไปแล้วแล้วพี่หมอรู้ได้อย่างไรพี่หมอแปรงฟันด้วยแปรงสีไฟฟ้า สำรวจตัวเองอยู่ตลอดเป็นหลายๆเดือนที่ผ่านมาเนี่ย นะครับถ้าเราใช้แปรงเต็มมือเมื่อไหร่ออกแรงกดนิดเดียว ขึ้นแล้ว นะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราจะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราจับ 2-3 นิ้วเนี่ยออกแรงกดเหมือนกันนะครับ ไม่ขึ้น ขึ้นยากมากต้องออกแรงเยอะจริงถึงจะขึ้นเนี่ยเพราะฉะนั้น ก็เลยแอบจะมากระซิบบอกว่า แปรงสีฟันไฟฟ้า เป็นเครื่องมือที่ดีมากแต่ก็ถ้าเราออกแรงกดเยอะเกินไป มันก็จะทำให้เหงือกเราร่นได้เพราะฉะนั้นเทคนิคในการจับแปรงสีฟันไฟฟ้าสำหรับคนที่ซื้อรุ่นธรรมดามาพี่หมอก็มีหลายอันนะอันนี้ก็เป็นอันที่บ้านนะครับมีอีกหลายอันเลยที่แบบซื้อมาลองแล้วเป็นยังไงบ้างขนแปรงดีไหมนะครับ หลายอันขนแปรงดีราคาไม่แพงสั่นดีแต่ว่าไม่มีเซ็นเซอร์ทำอย่างไรให้เราแบบโอกาสแปรงด้วยไฟฟ้าแล้วเหงือกไม่ร่นจับด้วย 2-3 นิ้วพอนะครับจับแบบนี้จับลอยๆนะเนี่ยจับแค่นิ้วแล้วเปิดแปรง แล้วก็ออกแรงกดเพียงแผ่วออกแรงแค่ให้เขาเหมือนวางแปรงให้โดนกับเหงือกพอแล้วอันเนี้ยจะทำยัง แค่เนี้ยแรงเราเนี่ยจะไม่มากพอที่จะทำให้ เซ็นเซอร์มันขึ้นหรือว่ามากไปที่ทำให้เหงือกร่นโอกาสที่จะทำให้เหงือกร่นเนี่ยยากนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกแบบนี้ทีนี้มาถึงบทสรุปแล้วนะครับแปรงสีฟันไฟฟ้าก็เป็นเครื่องมืออันนึงในการอำนวยความสะดวกเราให้เราแปรงฟันได้ง่ายขึ้นโดยที่ไม่ต้องขยับข้อมือจนเกินไปแต่ก็มีความเสี่ยงที่แรงจะเยอะเกินไปเพราะฉะนั้นเทคนิคการจับ นะครับที่ถูกต้องสำหรับแปรงสีฟันที่ไม่มีเซ็นเซอร์เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยโอกาสเหงือกร่นได้น้อยลงก็ทำให้แปรงสีฟันเนี่ยใช้ได้ง่ายด้วยสะดวกด้วยและไม่ก่อโทษด้วยครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่หมอโชคและทีมงานด้วยนะครับใครมีอะไรอยากรู้เกี่ยวกับแปรงสีฟันไฟฟ้าสามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้นะครับถ้าคำถามดีพี่หมอจะมาทำคลิปแต่ทุกคำถามจะพยายามตอบนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ